สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับนุ่นอีกแล้วนะคะ ในช่อง YouTube ของนุ่นวดีเอกเป็นช่องของนุ่นส่วนตัวเลยนะคะ วันนี้นุ่นมีรถดีๆมานำเสนอเลย เป็น Toyota Vios นะคะ รุ่น 1.5E ปี 2016 คันนี้เลยสำหรับราคาขายนะคะ เพชรยนต์ของเรานะคะ ขายอยู่ที่ 359,000 บาทค่ะเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะเดี๋ยวนุ่นจะพาคุณลูกค้ามาชมการออกแบบรถนะคะ ทั้งด้านนอกและด้านในของตัวรถคันนี้กันเลย เรามาเริ่มกันที่ด้านหน้านะคะสำหรับด้านหน้านี่รุ่นนี้ได้มีการเปลี่ยนโฉมแล้วนะคะสำหรับกระจังด้านหน้าของเขานะคะ ก็ได้มีการเสริมเป็นแถบโครเมียมนะคะ เล็กๆ ยังให้ดูความเป็น Vios อยู่นะคะ ให้ดูทันสมัยมากยิ่งขึ้น และตรงกลางของเขาก็ยังมีโลโก้นะคะ ซึ่งเป็นแบรนด์หลักของเขาเลยก็คือตราสัญลักษณ์ของ Toyota นั่นเอง และสำหรับชุดโคมไฟด้านหน้านะคะ เป็นแบบ multi reflector นะคะ ได้มีการออกแบบให้เรียวยาวนะคะบอกเลยว่าดูทันสมัยมากยิ่งขึ้น ในส่วนของรุ่นนี้นะคะ ยังไม่มีไฟตัดหมอกเพิ่มเข้ามาให้นะคะ และในส่วนของล้อสำหรับล้อคันนี้นะคะ เป็นล้ออัลลอยนะคะ เดิมๆจากศูนย์แท้ๆนะคะของ Toyota เลย เป็นขนาด 15 นิ้วนะคะ และยางได้เป็นยางกู๊ดเยียร์ปี 2019 ทั้ง 4 เส้นเลย บอกเลยว่าแค่ยางอย่างเดียวและล้อแบบนี้คุ้มเลยนะคะ เดิมๆจากศูนย์ ในส่วนของกระจกมองข้างนะคะ เป็นกระจกแบบปรับและพับไฟฟ้านะคะสำหรับฝาครอบนะคะ เป็นสีเดียวกับตัวรถนะคะ และได้มีการเสริมไฟเลี้ยวนะคะ มาที่กระจกมองข้างให้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับรถคันนี้ได้มีการติดฟิล์มมาให้นะคะ ทั้ง 4 บานและรอบรถเลยนะคะ บอกเลยว่านี่มีเซ็นเซอร์รอบรถด้วยนะคะและในส่วนของมือจับประตูด้านนอกนะคะ ก็จะเป็นสีเดียวกับตัวรถเช่นเดียวกันนะคะ รถของเรานะคะไม่เคยผ่านการกลับสีเปลี่ยนสีมาก่อนแน่นอนนะคะ สามารถนำเล่มทะเบียนนะคะ ไปตรวจได้นะคะ และในส่วนของด้านท้ายนะคะ Toyota Vios นี้ได้มีการออกแบบไฟท้ายนะคะ เรียวยาวนะคะ ตั้งแต่ด้านข้างตัวรถนะคะ จนมาถึงด้านท้ายนะคะ ออกแบบได้อย่างลงตัวมากเลยนะคะ และสำหรับคิ้วฝากระโปรงท้ายนะคะ จะเป็นสีเดียวกับตัวรถเลยนะคะ เพื่อเชื่อมต่อไฟท้ายทั้งสองข้างนะคะ และได้มีไฟเบรกดวงที่ 3 นะคะ อาจจะมองไม่เห็นเนื่องด้วยจากมีการติดฟิล์มมาให้นะคะ และได้มีการติดตัวไล่ฝ้ามาให้เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราจะไปดูในส่วนของห้องเก็บสัมภาระกันนะคะ ในส่วนของห้องเก็บสัมภาระนะคะ บอกเลยว่า Vios นี่เป็นรถไม่เล็กนะคะ คุณลูกค้า ห้องเก็บสัมภาระนี้กว้างมากๆนะคะ เก็บสัมภาระได้เยอะมากๆเลย และตรงนี้นะคะก็ได้มีการติดไฟมาในห้องเก็บสัมภาระนะคะในยามกลางคืนนุ่นบอกเลยว่าหยิบของได้สะดวกสบายมากๆเลยนะคะ และในส่วนของด้านล่างนะคะ เราจะมียางอะไหล่สำรองนะคะ เครื่องมือแม่แรงนะคะ เตรียมให้คุณลูกค้านะคะ ไว้ใช้ในยามกรณีฉุกเฉินนะคะ โอ้โห บอกเลยว่ามีการเตรียมพร้อมทุกสถานการณ์นะคะสำหรับฝากระโปรงท้ายนะคะน็อตนี่เป็นน็อตเดิมๆนะคะ บ่งบอกเลยว่าไม่มีการชนท้ายนะคะ ฝากระโปรงท้ายไม่เคยเปลี่ยนนะคะ เป็นน็อตสีเดียวกับตัวรถเลย โอ้โห คุ้มมากๆเลยนะคะสำหรับรถคันนี้ เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของด้านในตัวรถกันบ้างค่ะ สำหรับภายในของตัวรถคันนี้นะคะ เรามาเริ่มกันที่แผงประตูด้านในนะคะ มือเปิดประตูด้านในนี่เป็นพลาสติกนะคะ แข็งแรงมากๆเลยนะคะ สีดำนะคะ ระบบเซ็นทรัลล็อกรอบคันนะคะ กระจกปรับไฟฟ้าทั้ง 4 บานนะคะและในส่วนของตรงนี้นะคะ จะเป็น ปุ่มนะคะสำหรับปรับกระจกมองข้างนะคะ เป็นแบบไฟฟ้านะคะ พวงมาลัยมาในส่วนของพวงมาลัยกันบ้างเนาะจะเป็นพวงมาลัยแบบ 3 ก้านนะคะ มีระบบความปลอดภัยนะคะ เป็นถุงลมนิรภัยนะคะจำนวน 1 คู่หน้านะคะ และในส่วนของคอนโซลกลางนะคะ จะเป็นเครื่องเสียง CD นะคะ สามารถฟังวิทยุ FM AM นะคะ สามารถเสียบ USB ได้ด้วยนะคะ และในส่วนของแอร์นะคะ จะเป็นแบบอนาล็อกนะคะ ปรับด้วยมือนะคะ เกียร์เป็นเกียร์ออโต้แบบขั้นบันไดนะคะ และในส่วนของเบาะนะคะ ก็จะเป็นเบาะผ้านะคะ สีดำนะคะ เดินด้วยด้ายสีน้ำเงินนะคะ ให้ดูสปอร์ตทันสมัยมากยิ่งขึ้นนะคะสำหรับเบาะผ้านะคะ ข้อดีก็คือช่วยระบายความร้อนได้ดีมากๆเลยนะคะ เราไปดูในส่วนของห้องผู้โดยสารด้านในกันบ้าง สำหรับห้องผู้โดยสารด้านในนะคะ ก็จะเป็นเบาะผ้าสีดำเช่นเดียวกันนะคะ เดินด้วยด้ายสีน้ำเงินนะคะ บอกเลยว่าเป็นเอกลักษณ์ของ Vios โฉมใหม่อันนี้มากๆเลยนะคะ ภายในนี่กว้างมากๆเลยค่ะสำหรับรถเก๋งขนาดเล็กแบบนี้ เราไปดูในส่วนของห้องเครื่องรถยนต์คันนี้กันบ้างค่ะ สำหรับเครื่องยนต์ของรถคันนี้นะคะ เป็นเครื่องยนต์ 1,500 ซีซีนะคะ เป็นเครื่องยนต์ Duo VVTi นะคะ เครื่องยนต์ของเรานี่แห้งสนิทมากๆเลยนะคะ ไม่มีน้ำมันไหลเยิ้มนะคะ ไม่มีการตัดต่อเครื่องยนต์แน่นอนนะคะสำหรับรถคันนี้นะคะ เป็นคันหน้าเดิมๆนะคะ สังเกตได้จากน็อตนะคะ น็อตคันหน้าไม่เคยขยับนะคะ แก้มซ้ายแก้มขวาก็เช่นเดียวกันนะคะ น็อตไม่เคยผ่านการขยับมานะคะ นี่นะคะ เป็นสติกเกอร์มอกนะคะ จากศูนย์โรงงานแท้ๆเลยนะคะ และในส่วนของฝากระโปรงนะคะ นี่ก็จะเป็นน็อตเดิมๆจากศูนย์เช่นเดียวกันนะคะ ก็คือจะเป็นสีเดียวกับตัวรถเนาะ รอยเม็ดอาร์ต รอยมาร์กต่างๆ ยังอยู่ครบนะคะ และนี่เลยที่จะบ่งบอกว่าเป็นฝากระโปรงเดิมๆที่มาจากศูนย์เนาะ ก็จะมีตาโตโยต้าอยู่ตรงนี้เลย นี่ให้ดูกันใกล้ๆเลย บอกเลยว่ารอยแต้มสีรอยเม็ดอาร์ตต่างๆนะคะ จากโรงงานแท้ๆแน่นอนนะคะ ใครได้คันนี้ไปนี่นุ่นบอกเลยไม่ต่างจากป้ายแดงด้วย เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับ Toyota Vios 1.5e ปี 2016 คันนี้นะคะสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะคะ สามารถติดต่อนุ่นได้ที่เบอร์ 084-004 นะคะ 2099 นะคะ ดูคลิปนี้แล้วนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้นุ่นด้วยนะคะสำหรับวันนี้นุ่นต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ